ภาพจำของคุณกับวันสงกรานต์เป็นแบบนี้ไหม จำความเจ็บ จำความแพ้และร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้ เพราะความสุขของเทศกาลถูกทำลายด้วยความไม่น่ารักของ แป้ง เราอยากให้คุณเปลี่ยนมาปะแป้งแบบ น่ารัก เพราะสัมผัสอ่อนละมุนจากแป้งน่ารักที่ไม่เป็นอันตรายต่อผิว จึงทำให้ทุกสัมผัสของการทาแป้งน่ารัก มีแต่ความปลอดภัย ปะเอาไว้แต่ความสุข และบรรยากาศก็จะเปลี่ยนกลายเป็นน่ารักแบบนี้ อื้อหือ น่ารัก แบบนี้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศให้น่ารักด้วยแป้งของคนน่ารักทุกคน แป้งเด็กน่ารัก แป้งสามัญประจำบ้าน